โอ้เออเอออันมันไประหว่างอันหน้องคายน่ะ
อืม
ไปเข้าโบสถ์นะมื้อนี้วันอาทิตย์โอ้มื้ออื่น
เอา โอ้วันเสาร์
มื้ออื่นวันอาทิตย์เนาะนี่สิได้ไปเนาะไปเข้าโบสถ์อะไปอันไปอันพระเยซูพระเจ้า อันไหน
อืม
อยากเว้าน
อืม อืมมีหน่อย
แม่นอีหยัง
อันนี้หน่อยนะ
อันไหนเนาะผู้ไหวโอ้โหเสียงดังจังเลยอายโยเอออายโยสวยหนาหน่อยเด้อลูกเด้อ
ำ บังแขวอยากเว้านำ
ทาแป้งหน่อยเด้อเด้อเออลูกทาแป้งแหนะอืมลูกทาแป้งหน่อยเด้อเอ้ยบ่มีนางมีแต่ยืน
โอ้ยมายายเวียนหลายเดือนเนี่ยบัดนี้
เออมา จะอยู่กับยายเพชรตลอดชีวิต
อืม
บ่บ่จะอยู่ตลอดชีวิต
โอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเคชัดนั่น
โอเค
นั่นนะโอเคไหมโอเคไหมมาแล้วได้เงินมาแล้วเอ
มาแล้วคนละครึ่งเรานะ เออ
อได้เงินมาแล้วคนละครึ่งนะ
อืมอ
โอื
โอ้ยอยาก้เว้าใหญ่
ม
อยากว่าโอ้เออยายเพนบ่ได้ทาครีมเลยบ่ได้แย่งฮอดกระจกล้างมือบ่ได้แปรงฮอดฟัน
อืม
อันมันเป็นอีหยังวะอาบน้ำใส่หนาแล้วว่าว่าสั้นจากแล้วว่าสั้นว่านะทาแป้งมันทาครีมก่อนนะมา.